สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไฟสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่ากับพี่น้องสำหรับวันนี้นะเป็นเสนอเมนูเป็นตำซั่วหอยเชลล์พี่น้องวันนี้ได้ตำซั่วหอยเชลล์แบบมาเผ็ดๆนัวๆพี่น้อง พร้อมหอยเชลล์แม่ไข่พี่น้องเป็นแม่ไข่โอ้บวบใหญ่ๆพี่น้องมึงพร้อมผักมากมายพี่น้องวันนี้มันเปลี่ยนบรรยากาศ ลมพี่น้องเป็นลมแห้งดีมาพี่น้องโบราณย่างผมแซ่บๆกันคำแรกแหกมัน โอ้ ขออย่าใส่มือก่อนนะครับเนาะนี่อ่อนดอกสังนี่พี่น้องมาเนี่ย หอยเคี่ยวอวบเนาะ โอ้นัวครับ นัวมาก อืม อืมเผ็ดนัวพี่น้อง เนื้อปุ่นตัดเครื่องมากครับเนาะ อืม ปรับปรุงเสียงได้หน่อย อืม ลมแห้งไปน้องข้างนอก ลมแห้งอีกเดียว โอ้ หัวครับ นัวเผ็ด เผ็ดถึงไต ถึงเกตาแกงแกงปังเลยบัด อือหือ ถั่วผู้พี่น้อง มันไม่จะบอกหอยเลยครับ หอยล้วนๆ อืม โอ้ยสูตรน้ำได้พี่น้อง อืม เดี๋ยวปุ่นสันแน่ครับบนเนี่ย อืม อร่อยมาก อืม อืม บางอย่างนัวพี่น้องโอ้สุดยอดครับ ถึงใจอีหลี แซ่บคักอีหลี ตำใส่พริกแข็งนะครับเนาะความเผ็ดบ่ต้องบอกถึงเลย มันก็สีสันอร่อย สุดยอด หอมบักนาวหน่อย ตำใส่บักนาวหน่อยน้ำ โอ้หอมดีขนาดเข้ากันครับ อื้อหือ อืม สีสันจะมาแบบนัวๆมาก อื้อหือ อื้อหือ เส้นข้าวปุ้นบ่ค่อยเป็นใจพี่น้อง <laughs> สั่นมากมันสั่นไหม สั่นแล้วก็เสียนน้อยความ เสียนน้อยก็ดีแล้วครับแต่สั่น คือจังกับปุ่นมุนเนี่ย ซื้อขนาด ซื้อแบบเป็นเป็นกระติบเป็นปูมั้งครับแต่เป็นปูเนาะ คือยังกับปุ่นมุนเนี่ยพี่น้อง อืมบ่ สั่นก็รอเคลีย <laughs> อืม โอ้แซ่บครับ แซ่บต้องเผ็ดบัด อืม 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 โอ้ เหลือแต่เครื่องพี่น้องครับเส้นกับปุ่น มันมุน <laughs> กินยากเนี่ยมันมุน จับยากไปยังหรอก อืม อืม โอ้วันนี้เราสมีแล้วครับพี่น้องเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เลยขอไปเพียงสมีก่อนนะครับเนาะวันนี้ขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อน สำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้โยพาแซ่บในทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้วิทยาประการใดหรือว่ากินมุมบ้างกันไปกับขอโทษขออภัยพี่น้องกันผม ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องพอคลิปหน้าครับผม โอ้หอไห้เหรอ <laughs> บ๊ายบายครับ